แม่ถินแม่เจ้ย
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสี่กอแล้วนะครับผม
ตอนนี้แยกโกแล้วค่ะ
แต่ว่า หลังจากที่ป้าแตน ใช้สิทธิ์นะฮะแล้วก็แวะลงบ้านย่านะครับผมมีป้าแตนมีย่ามีแอดมินแอนนะครับ เราก็จะมาส่งดาด้านะฮะ ที่บ้านกกตูม ไหนบ้านดาด้าอยู่ไหนเนาะ
ไปอีกจ้า
โอ้ทำไมไกลจัง
ไกลสุดท้ายท้ายสุดนู่น
โอ้บ้านหลังสุดท้ายเลยเหรอ
จะไปทางออกบ้านมะนาวคุณล่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เสือมาส่งแม่ดานะคะ
แล้วบ้านกกตูมนี่ใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่เพราะว่ามันเป็นสองหมู่บ้านไง
อ๋อสองหมู่
เออหมู่ หนึ่งกับหมู่14
ไม่ได้อยู่หมู่อะไร
หมู่14
อ๋อ อยู่หมู่ 14
เตรียมตัวลงนะคะ เขาลงกันหมดไม่ได้เพราะว่าลูกๆยังไม่มีใครรักษาวิวเพิ่งโทรมาเมื่อกี้นี้บอกมุกอยู่เลย
ใคร
วิว
วิว
อืม
น้องวิวอยู่มุก
เออ
ไปทำอะไร
พาเต๋อไปใช้สิทธิ์เหมือนกัน
อ๋อเต๋อต้องไปใช้สิทธิ์ที่มุก
จ้า
อ๋อ
คุณละทางออกบ้านมะนาวคุณละบ้านค่อยนั่นนะ
ป๊าด
ไกลจากโรงเรียนเนาะ1 กิโลนะ
แล้วเมื่อก่อนไปเรียนยังไง
ก็เมื่อก่อนตอนแม่ดาเรียนน่ะเรียนอยู่ที่ตลาดนัดนะมีโรงเรียนตรงนั้นน่ะ
อืม
แต่ตอนนี้น้องวิวก็น้องนาเดียก็ไปเรียน กกตูมนี่ก็ตามไปส่ง
ตาไปส่ง
เต๋อไปรับ
เต๋อไปรับ
วิวไปรับตอนเย็นน่ะตอนเลิกเรียน
โอ้บ้านไม่ได้อยู่ตรงนี้เลยนะตีนสะพานนี่เลย
เออ
โอ
นั่นแหละกระท่อมนั่นแหละ
้ อันนี้เป็นร้านอะไรของใครเนี่ย
ร้านขายน้ำของลูกๆหลาน
แล้วตอนนี้ไงปิดกิจการ
ๆปิดกิจการแล้วขายดีมาก
<laughs> โอ้ย
ขายดิบขายดีมันห่าง
แล้วตอนนี้ใครอยู่บ้านเนี่ย
สงสัยมีแต่หมา
ไม่ร้านมะขามก็เยอะเหมือนกันนี่
เออเยอะลองขึ้นเอาสิเสือ
โอ
คอย้ดูนะว่ามีใครอยู่บ้านไหม
น่าสนใจ หมาดำจะดุหรือเปล่า
ไม่ดูเสือลองไปดูสิแล้วแต่ว่ามันก็สุกๆดิบ
ไก่ใครอ่ะ
ๆฮะ
ไก่ใคร
ไก่นาเดีย ตั้งแต่สมัย
<laughs>
อะไรสมัยขนของมาแล้วมันติดรถ
ป๊าดแต่นะมะขามนอกจากมะขามจะเยอะแล้วดูมะม่วง
เฮ้ยดกมากเลย
โอ
เอานั่นไงนาเดีย
้
นาเดียมาหวัดดีลุงเสือหน่อยลูก
ซักผ้า
หวัดดีลุงเสือหน่อย
โตไวจังโอ้ <laughs> สวัสดีค่ะ โตไวมาก
ค่ะวันนี้วันอาทิตย์
เราจะไปเก็บมะขาม
อ่ะไปปีนขึ้นไปเก็บเลยเสือ
ปีนไม่ไหวหรอกมั้ง มันยังเป็นในนั่นอยู่เลยมันยังดิบอยู่ดิ
เอ้า มันยังดิบอยู่บ่
เออ เนี่ยมันยังไม่สุกเด้นี่
เออมันยังไม่สุกเนาะ
เออ ก็ดีนะจะได้ขายทีหลังเขา
สงสัยไม่ได้กินของเจ๊ นี่ไงเสือ
ฮะ ค่อยอยากกินแบบหมูหมูจะมีให้ค่อยกินหรือเปล่าเนาะคุณผู้ชมมาลุ้นกัน เออ
อยากกินแบบหมูหมู
เออ นี่แหละค่อยว่าได้อยู่ ค่อยมีแววว่าจะได้กินแบบหมูหมูคุณผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าลูกนี้จะหมูหรือเปล่า
หมูไหม
โอ้โหโอเคอยู่สุกแต่ว่ายังไม่ 100% มีความกึ่งกึ่งหมูอยู่
นี่ไงนี่ปีนขึ้นไปเลย
นี่ไงเนื้อเป็นแบบนี้เนี่ย นี่เห็นไหม
ครึ่งหมู
เออหมูแบบนิดหน่อยนิดหน่อย
ครึ่งหมูครึ่งหมา
ครึ่งหมูครึ่งหมา
อ้าวนี่
อร่อย
อันนี้ก็ครึ่งหมูครึ่งหมาเหมือนกัน
อร่อยมาก
เหรอ
จริง
เออ
รสชาติดีมาก
เอ้า
ว่าไง
มาจากไหนมันบอกว่าขโมยมะขามหรอ
อร่อย
เดี๋ยวกินหมาเลยนะ
แซ่บมาก อะไรอะไร
นี่มาดูของหวาน เอาไฟโลนทำเลยเนี่ย เพราะมันเป็นเพี้ยนะมันเป็นลาดำนะ แม่ดาก็เลยเอาไฟมา ลนแล้วมันแตกยอดมา
อ๋อมันแตกยอดใหม่
เออแตกยอดใหม่มันจะงามเพราะมันเป็นลาดำ
โอ้สวยจัง
สวยๆเนาะยอดใหญ่ๆ
โอ้งามมากเลย โอ้อีกอาทิตย์เดียวก็ได้กินแล้วนี่
เก็บแล้วนี่เขาจะเก็บแล้วนี่
น้อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
เออเก็บแบบนี้เลย
อ้าวไม่รอให้มันโตกว่านี้ก่อนเหรอ
นี่มาดูมาดู มะเฟืองหวาน
มะเฟืองหวาน
เออทำแบบนี้แหละไม่ต้องมันต้นไม่ต้องให้มันขึ้นสูง
เหรอ ไหนเอามาชิมดูสิหวานจริงไหม
เสือลองชิมดูนี่
คุณผู้ชมมะเฟืองคาต้นเลย
เอาเลย
ค่อยจะกินคาต้น
เออเอา
เอาตัวบนหน่อยนะเผื่อมันไม่โดนฝุ่น
เออ
เมื่อกี้ตัวล่างมันโดนฝุ่นเยอะหน่อย
ต้องเช็ดก่อนดิ อ่ะ
อ่ะ
นี่แหละเขาบอกว่าปลูกมะเฟืองน่ะไม่ต้องให้มันขึ้นสูงมันจะกินง่าย เป็นไง นั่นแหละทำน้ำ
หวานจริงๆ
มะเฟืองได้ดีมากเลยนะ
เอากลับไปด้วยดาด้า
เออเก็บเลย
อร่อย
น้องน้ำมนต์ชอบนะ
มันจะออก
นี่
ฝาดฝาด
หวานหวานหวานฝาดฝาด
ออกฝาดฝาดหวานหวานเปรี้ยวๆพอดีแบบรสชาติดีมาก
ถ้าเราใส่เกลือนะมันจะอร่อย
แล้วเขาบอกว่ามะเฟืองเนี่ยประโยชน์เยอะมากแต่คนไทยไม่นิยมบริโภค
อ๋อ
แต่ประโยชน์มันดีมากๆประโยชน์เยอะ
อย่าโอ้ยเนาะ
คอยติดใจมะเฟืองแล้วเนี่ย
เอาไปฝากน้องน้ำมนต์
ดอกผักหวาน
อืม
ไหน
นั่น
นั่นคือดอกผักหวาน
อืม
นี่คือต้นผักหวานเหรอ
แม่แล้ว
ป๊าดทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ต้นมันใหญ่
โอ้ต้นเป็น10 ปีแล้วมั้งเนี่ย
แม่น10 ปีแล้ว
ไม่ด่าเวลาหน้าฝนน้ำมาถึงไหนอะน้ำเยอะๆ
นี่แหละ
ถึงคอกวัวเลยเหรอ
ถึงขอบเลยเห็นไหมดินมันสไลด์น่ะ
อ๋อดินมันสไลด์ไปตาม เวลาฝนตกแล้วก็น้ำเยอะใช่ไหมมันกัดเซาะ
นั่นนี่นี่นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะค่อยปลูกอยู่ข้างบนนี้นะ ค่อยปลูกข้างบนแล้วน้ำท่วมมันจะไหลตื้นลงไปเลยค่อยก็เอาไว้นั่นเลย
อ๋ออ้าวแล้วตอนหน้าฝนมามันก็ท่วมสิ
ท่วมหมดเลยเนี่ย ก็เหลือแต่บ้านวันนั้นเนี่ยเอาบัวย้ายออกไปเลย สะพานมันก็ท่วม
อ๋อ สะพานนี้นะ
เขายกขึ้นไป
อ๋อตอนที่ฝนตกหนักๆตอนนั้นใช่ไหม อ๋อที่รถข้ามไม่ได้ที่รถผ่านไม่ได้นะ
แล้วใช้เรือแบนไง
อ๋อ คือมันมีทั้งฝนแล้วก็น้ำป่าด้วยเนาะ
โห นี่
ดอกนะฮะเต็มต้นเลยคุณผู้ชมดู
มันเป็นลาดำค่อยก็เลยทำแบบนี้
นี่นะมันผลิดอกใหม่เลยนี่นะ
โอ้อันนี้ตัวเมียนะนี่ดอกตัวเมียนะ
อ๋อดอกตัวเมีย
มันจะเป็นดอกเต็มต้น
ป๊าด FC ดูต้นนี้ดิเอกดูช่อตรงนี้ดิ
หมากก็เต็มต้น มันก็จะงาม โอ้คุณอะ
ข้างบนยิ่งเยอะจะปีนเก็บยังไงน่ะนะ
แม่ดาจะปีนขึ้นไปเก็บข้างบน
เหรอ
หุ่นยาวแล้วคุณอ่ะ อ๋อข้างบนยาวแล้วคุณ
ว้าว เซอร์ไพรส์มากนะฮะดอกผักหวานเยอะมากเต็มต้นเลย โอ้บรรยากาศดีนะบ้านแม่ดาเนี่ย
บรรยากาศดีเย็น
เออ อยู่ริมคลอง เขาเรียกคลองหรือบึงอะไรเนี่ย
ห้วยกระแสน
ห้วย
มันเป็นลาดำจริงๆเป็นไฟไฟเลย
พระแสน
ห้วยกระแสน
ห้วยตาแสน
กะแสน
กะแสน
ก็คือหน่อไม้กระแสนหน่อไม้กระซะ
อ๋อเป็นชื่อของหน่อไม้กะแสน
หน่อไม้กระแสนหน่อไม้กระซะแต่ก่อนบ้าน
อ๋อ
เขาจะเรียกบ้านกระซะ
เอาเหรอ
บ้านกระซะก็คือหน่อไม้กระซะ
อ๋อ
แล้วก็บ้านกกตูมก็คือมีต้นมะตูมก็เลยเรียกกกตูม ดูมะละกอตั้งแต่10 ปีตั้งแต่ค่อยไปอยู่จำปาดงนะนี่
เหรอ
ต้นมะละกอเนี่ยตั้งแต่ค่อย ปลูกก่อนไปจำปาดงเนี่ย
แต่ค่อยขามต้นมะพร้าวปลูกตรงนี้แล้วไหลลงไปอยู่ข้างล่างนี่แหละ
มันไหลลงไปแล้วค่อยก็ไม่ได้เอาขึ้นมาเลยมันไปกับดินเนี่ย
โอ้
มันสไลด์ลงไปกับดินเลยมันอยู่ข้างล่าง
นี่ต้นส้มโอก็มีนะฮะ นี่หน่อไม้ โอ้เป็นดงหน่อไม้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย นี่นะฮะเราได้แล้วมะเฟืองนะฮะ
ดูนะคะ
ไปอย่าเฮาอย่าเฮา
อย่าเอาอย่าเอาอย่าเอา
กลัวไปแย่งมะขามเจ้ากินบ่ เห่าดีจัง สงสัยมันกลัวค่อยมาแย่งมะขามแม่ดากิน อะไร อะไร โอเค คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ